ให้ตะวันใส่ใส่นมกับใส่ซองงั้น
ได้ดี
นั่งหันละเออ อุ้ยนั่นอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ โอ้ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ นั่งลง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 มานี่ อาจจะชุลมุนหน่อยนะคะ เพราะว่าถุงก็เล็กนะคะ นมขาดเลยนะคะ นั่งลงครับนั่งลงครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะขอพูดคุยกันได้นะคะ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพระลัง
จ้า
อาสาธุสิ
หาให้ลูกตาเอ้ยพ่อมันเกิดให้น้องตะวันนะจ้า
ระเบิดของดา
<laughs>
จะระเบิดของดา
เออ อืม
จุจุ
อ่า
หัวจ้า
ตอนนี้ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจัดเตรียมผลไม้อยู่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมผลไม้อยู่เลยนะคะ วันนี้พี่น้องชาวช้างมาร่วมด้วยช่วยกันกันเยอะเลยนะคะ นี่นะคะกำลังจัดได้แค่นี้นะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ โต๊ะยาวเหยียดเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะแม่ค่ะ โต๊ะยาวมากเลยนะคะ พ่อน้องอรไทยแม่เขียวแม่น้องน้องนโมนะคะ แล้วก็แม่แป๋วนะคะแฝดทองคำทองแท่งแล้วก็ แม่ต้อยนะคะ น้องแก้วตานะคะ ก็มาช่วยกันทำนะวันนี้นะคะ แล้วก็แม่เต้ยนะคะพ่อสีดอมีโชคนะคะ ก็มาช่วยกันจัดผลไม้ในวันนี้นะคะ จ้า <laughs> ทีวีวางสวยๆสิ
มันหัวเล็กอ่ะ
เขาให้วางออกอย่างนี้อย่างเขาทำเห็นไหม วางอะไรอย่างนั้น เออ วางให้มันสวยๆจัดผลไม้น่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ สิริพรใช่ไหมคะน้องขวัญอ่านถูกไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่เลยนะคะกำลังจัดนะคะพอบีเลี้ยงให้มันสวยๆหน่อยนะคะ ทำให้มันสวยๆนะคะ คุณพ่อ ทำขี้เหร่ไม่ได้นะคะเรียงดีๆค่ะ วางดีๆค่ะ คุณพ่อเลี้ยงให้สวยๆนะคะ นี่เรากำลังจัดผลไม้กันอยู่เลยนะคะ เอาออกมาข้างนอกหน่อยข้าวโพดอะไรก็ยังไม่ได้วางเลยนะคะ หลายอย่างนะคะ เลี้ยงเผื่อด้วยนะคะ คุณพ่อ นี่อันนี้มันห่างจังเลยเนี่ย มันบ่คือใส่หญ้าบางนัดมันอันนี้ นะคะนี่เรากำลังจัดผลไม้กันอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เพิ่งวางได้ไม่กี่อย่างนะคะ เออออกข้างนอกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีข้าวโพดมีกล้วยมีแตงโมมีอะไรหลายๆอย่าง เออ นั่นแหละพ่อบี นี่นะคะกำลังจัดกันอยู่นะคะแม่แม่ขา งานจะเริ่มเก้าโมงนะคะ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ หลายบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาช่วยจัด โต๊ะวันเกิดน้องตะวันในวันนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้ย้อนแสงค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่แอนไปถ่ายฝั่งนู้นก่อนนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ
เออแห้งข้าวแห้งโทรมาแต่ตีสาม
เออปุ๊กข่อยตะตีสามพุ่นนะเจ
โอ้ยคนทำงานเด็กเรียนอยู่
<laughs> นี่นะคะกำลังจัดกันเลยนะคะ ผุนพี่เตือนลอกแรกผุนน้อยแห้ง <laughs> แตง
โอ้มันเลิก
<laughs> มาคือหญ้าเฮาว่างหญ้ามันสิอันนี้
ร่างยาได้ทางมันมาเนี่ย
นะคะ ตะแกรงรูใหญ่นะคะ แตงของเราร่วงเลยนะคะแม่ค่ะเดี๋ยวน้องแอนขอเก็บแตงก่อนนะคะ วันนี้มากันหลายเชือกเลยนะคะ พ่อบีมาจัดฝั่งนี้ใหม่หน่อยสิสับปะรดพ่อบีน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ นี่จัดจัดสับปะรดฝั่งนี้ใหม่หน่อย หัวสับปะรดน่ะ นี่นี่ฝั่งนี้นี่ เออโต๊ะสูงมากนะคะแม่ค่ะวันนี้โต๊ะสูงมากเลยนะคะ นี่นะคะกำลังจัดกันอยู่เลยนะคะแป๊วแป๊วมีอีกบอนี่อันนี้มึงนี่ว่ามีแตงเลย เดี๋ยวนี้อ่ะต้อยแล้วมึงนี่น้ำแน่ว่ามีแตงเลยมึงนี่ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่นะคะกำลังจัดโต๊ะผลไม้นะคะ เตรียมวันเกิดน้องตะวันนะคะ เนี่ยเออว่ามีแตงพ่อหน่อย จ้ะ ดวงลงหมดเดี๋ยวเก็บขึ้นเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะ นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ อยู่ข้างล่างเอออยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรากำลังเตรียมจัดผลไม้กันนะคะ ในวันนี้นะคะ เก้าโมงนะคะ จะมีน้องช้างมากันประมาณยี่สิบกว่าเชือกนะคะ โอ๊ย <laughs> แต่แค่นี้เยอะ ตะวัน ตะวันวันนี้หนูครบสามขวบแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ มากินข้าวปุ้นเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ นู่นนะคะทวีโชคกับแม่นะคะ เราจะเตรียมผลไม้นะคะ ให้น้องกินอยู่ที่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีควันนะคะ เพราะว่าพ่อพ่อนงนะคะ ต้องพาน้องตะวันนะคะ มากินโต๊ะจีนตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่น้ำทิพย์แม่ดอกเอื้องนะคะ พ่อของแม่ควานนะคะ ก็จะพ่วงสองเลยนะคะทั้งก็พ่อบีนะคะ ส่วนเด็กๆนะคะ จะให้ตาจ่องนะคะ น้องตาน้องทวีโชคกับแม่ฮังกุดให้ตาจ่องยืนเฝ้ากะละมังให้นะคะ จะแบ่งมาให้น้องนะคะ จะแบ่งอันนี้ไปให้อันนี้ทวีโชคบ่ล่ะ
โอ้กินบนมันเลยซ้ำอย่างเลย
ตัดงาบ่ ไปตัดให้
ตัดงาบ่ <laughs> ยังค่ะ ยังไม่ตัดค่ะ
ง่ายหรอ
ไปเลี้ยวตัว
นี่ยังใหญ่เลย
ฮะ มีดใหญ่แล้ว มันก็พักไงตัว
เชือกมันดี
เที่ยก็ไปซื้อใส่ตัว
เปียกกับบัวป้ามาดู
เราจะถ่ายให้
ร้านเชียงสิงห์
แม่ๆรับชมตอนเสร็จโต๊ะผลไม้เสร็จนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ยังจัดเรื่อยๆอยู่นะคะ
มีดใหญ่กับพักไง พยุง ไป พยุง
เอ้า โทรศัพท์ค่อยเป็นอย่างอีก อยู่ดีคนชมก็หายไปเลย เออมาแล้ว
ยังยังบ่สั่ง เท่าใหญ่ เท่าใหญ่
มาเอานี่ขึ้นเร็ว
อุ้ยเบิ้ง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  บีเอาขึ้นข้างบนเริ่มตั้งแต่ตรงกลางนี่วางโปรยตรงกลาง แตงเขี่ยแตงเขี่ยกองนั้นหน่อย
อย่าอยู่แต่
บางหนูไอ้ย่างหนูหนูสร้างที่เฮ็ดเอาเข้า
กองนั้นด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะช่วยเขาจัดผลไม้ก่อนนะคะ
แมน
ได้ข้าวโพดอีก
มีผู้ใดเนี่ย
ยี่สิบกัว วันนี้นะคะ จะมีน้องพลอยทองมาด้วยนะคะ วันนี้พลอยทองมาด้วยนะคะ แม่แม่ขา พลอยทองจะมาด้วยนะคะ วันนี้น้องพลอยทองก็จะมาด้วยนะคะ <laughs> มันแล้วง่ายดอกในนะไพ่เอ้ยเจ้าตัดหญ้าจนว่าพุ่นละ
ต้องรีบต้องรีบที่ข้าวไปใส่
เนาะเก้าโมงมันจะค่อยได้กิน <laughs>
ยัง
เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แม่ขาเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้แม่ๆรับชมอีกทีนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะขอจัดผลไม้ช่วยๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จไม่ทันเวลานะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ